แล้วพี่น้อง รถค่าอยู่หน้าบ้านคอยสวัสดีงามน้ำเรียบร้อยแล้วจ้าใส่สุดนอนแล้วมาเด้อพี่น้องมาเด้อลงมือนี่เด้อพอได้บ่นี่สดิงค่อยซอยงามอยู่นะ
สนามมากันแต่เข้มพี่น้อง
<laughs> โอ้ลิงพ่อแม่พี่น้อง กลับมาแต่ตลาดถึงบ้านแล้วนะคะ ต่อคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ สบายดีตอนบ่ายเด้อพี่น้อง มาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ อยากจะบอกว่าได้เยอะมาก ทุกคนดูสิคะป้าพี่น้องยังมีอีหยังแน่นี่มาเบิ่งนำกันว่าได้อีหยังแน่พี่น้องได้กุ้ง1 กิโล 140,000ค่ะ กุ้ง1 กิโลอันนี้กาแฟนะ ขอแยกออกก่อนค่ะ กุ้ง 140,000หมู 150,000ค่ะ เป็นเท่าไรแหละพี่น้อง เป็น 290,000แล้วใช่ไหมคะ ผักบุ้งค่ะ 20 บาท หรือว่า 10,000เนาะพี่น้อง ผักกาดขาวถุงนี้25,000กีบเด้อพี่น้อง แล้วก็ได้วุ้นเส้นจ้ะ เครื่องเคียงกินกับหมูกระทะเนาะพี่น้องนี่ แล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ ทุกคนเป็นถุงอ่ะ 40,000กีบ แล้วก็อันนี้ 30,000กีบพี่น้องบวกไปเด้อเท่าไรแล้ว แล้วก็ได้ผักนะคะ อันนี้ 5,000 กีบ
เดี๋ยวไปใช่ไหม
แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นปลา แล้วก็ไส้กรอกนะคะ 50,000กีบ2ถุงเนาะลิงเนาะ
อืม
แล้วก็เห็ดเข็มเฮ้ย
แม่นพี่เข็มจะสวยอะไรไปติว
เห็ดเข็มน่ะถุงหนึ่ง 9,000 2ถุงกับ 18,000
โอ้ยเหี่ยวไปแล้ว
<laughs> ผักบุ้งนะ 10,000นะบ่เฮ้ย
10,000เจน
10,000พี่น้องเบิ่ง
ผักก็ยังแพงก็สิปลูกเองเพื่อนพี่น้อง
สวัสดีสิปลูกเองเพิ่นมาถากินผักเพิ่นปลูกเป็นพี่น้องเดือนหน้าแล้วก็ได้ผักหอมเนาะพี่น้องเนาะผักหอม แล้วก็อันนี้แจ่วบองสิปั่นกันมาเป็นจ้ำ
อันนี้จะ 5,000
แล้วก็ได้ขนม
นี่กินเขาไม่ได้เลยนะ
แล้วก็อันถั่วนี่ 10,000กีบพี่น้อง ถั่วฝักยาว เห็นน้องเพิ่นขายก็เลยซื้อซอย
เป็นเรื่องผักเมื่อ
สบายดีตอนค่ำพี่น้องเบิ่งตอนนี้เวลา6 โมง มากำลังมาฮอดเรือนสลิงเนี่ยเพิ่นล้างผักเตรียมผักไว้เรียบร้อย
ผู้ได้ล่าพักว่ามีป่ามือ
เจ้าหมกล้างผักนะ
ผู้ดีล่าพัก
เออ
มีป่ามือจ้ว
คนงามล้างพี่น้องผู้มีดปาดมือแล้วเพิ่นมา
นี่
แหน่สิได้ซอยหมูอยู่บ่ซะแบบนี้นะ
มีป่ามือ ถอยไปไหนแล้วหายจะล่าได้ถอย
เออ
หายจะล่าได้ถอย
คักอยู่แบบนี้พี่น้อง
เออมีป่ามือเลย
สบายดีป้าลุงลูก
ปาดุง
ปูหน้าได้จ้ะ
สวัสดีปาดุง
มื้อนี้เฮามาจ้ะ
มื้อนี้มากินจินดา
จินดาดอยู่เพื่อนบ่
เพื่อนจะหญิง
สลิงคนเพียง คนเพียงลูกสลิงคนเพียง งามหรือขี้ร้าย สลิงคนงามหรือคนขี้ร้าย ฮะ มึงอะแนมกล่องก่อนสลิงคนงามหรือคนขี้ร้าย งามหรือขี้ร้ายสลิงน่ะ เลี้ยงมึงเนี่ย <laughs> พูด
มีปาด
นางงามเพิ่นน่ะพี่น้อง
มีปาดมือ
ตายเป็นเกียมพักบ่เดี๋ยวเบิ่ง มาสิให้สเจียเป็นคนนี่เลี้ยงนะ
เจียซอย
เออเด้ นี่พี่น้อง โอ้ วันนี้มีกุ้ง <laughs> ก็มีลูกชิ้นมีฮอทดอก นี่ สลิงกระหลัง ตั้งแต่ข่อยซอยพี่น้อง เนาะค่ะต้มเพียงเฮ้ย
ต้มหน่อไม้
เออเพิ่นต้มหน่อไม้เอ้าน่าสงสารคนงามค่ะ มีดบาดมือก็ต้องซอยช่วยกันนะคะ <laughs> ถ้าจะเป็นบ่ได้กินพี่น้อง
มีปาดมือเดียวนี่ มีปลาอยู่พี่มีนะปลาไม่มีปลา
ระวังเอาเด้อเฮ้ย
ซอยมื้อเนี่ย เอาข่อยล้างผักเฮ็ดหยังแล้วบ่เลย
เออ เนาะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเพิ่นเฮามาน้ำลังหั่นนะ นี่เด้อ โอ้หมอกู นี่เด้อพอได้บ่นี่สดิงค่อยซอยงามอยู่นะจ๊ะ
งามงามเออนี่งามเออแบบนี้แล้ว
คืออยู่คือหน้าตาอยู่บ่นะ ซอยแล้วเดี๋ยวให้สิให้ซอดิงเพิ่นเป็นคนมักเด้อ หมูกระทะสูตรเพิ่น นี่เฮ้ยเนาะ
นี่ได้เออแบบนี้แล้ว มีเขาอยู่บ่
เขาอยู่ระวังแต่มือแหละ
ทางนี้ก็เอา
พี่ก็ช่วยกันนะ บางกับ
เฮ็ดตัวใหญ่เด้อ
แต่บางไผ่ข่อยเอื่อย
เอาเขาไปต่อเขาไปมันกินอะ ดูเข้าไปเออ ซอยสีน่ะหูซื้อว่างามขึ้น
เนี่ย
งามขึ้น <laughs> สวยขึ้นนะคะ สิมาสวยกับวันนี้เลยสนามสิอยากสวยแต่สีพี่น้อง
ซอยสีต้องมีลอรี่บ่เฮ้ย
มื้อนี้เขาเอาถือเลขเถอะนาเอาสัก2-3 โลนี่
เนาะว่าสั่นแหละเด้อ FC ทางฝั่งไทยเลยจ้ะถึงเลขรอบหน้าขอ3 โลนะคะเห็นยังไงเฮ้ย คุณแช่น้ำปลา
คุณใส่น้ำปลา
ลวกย่างเนาะเฮ้ย
อืม
อืม ตัดบ่ขาดดิ้ง ตัดสินบ่ขาดดิ้ง
บ่ได้ผัว
เขาว่านะ
อืม
แม่นบ่แม่นตัดเขาบ่ขาดบ่
<laughs>
สินงามแฮงเลย
จ้ะ
เนาะไง
ซี้นหยังก็ฮ้องคาลายบ่นะ
สินค้าค้าหมูเลยน่ะ
เออ บ่มักสามชั้นปานใดแบบนี้
ไปซอยหมูแล้วอะไรพี่น้องเบิ่งสิให้สลิงเพิ่นมามักบัดนี้นะเบิ่ง
นะข้อยสิเฮ็ดเอง
สูตรเพิ่นเนาะ
สนามมักมันจะเข้มพี่น้อง
<laughs>
เพื่อแจ่วมันดี
อ่ะ
เราก็โรยไปเป็น
ใส่อะไรไปคะ
ผงชูรสค่ะ
สูตรสลิงเลยเด้อพี่น้องมักหมู ต้อง เบิ่งสูตรเพิ่น
ไปยาก
ว่า อะไรเอาแป้งนัวลงไป
จักหน่อยหนึ่งเออให้มันนัวๆจักหน่อย
อือฮึ หานิ้ว
ปกติบางคนเขาเจ้าก็บ่ได้มักได้เราบ่แซ่บ
แม่นบางคนคนไทยเขาเจ้าก็บ่กินชูรสเนาะแต่ว่าพวกเรานี่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้อง
ขาดบ่ได้ค่ะ
ถ้าขาดแล้ว
ขาดก็คือแบบว่า
เบิดแฮง
สิอาหารดีส่ำใดก็บ่แซ่บค่ะ
แล้วก็อะไรคะ
ซอสค่ะ
ซอสหอยนางรมลงไปนะคะทุกคน นี่จ้ะ แล้วก็โคลนคนหรือว่า
อืมพริกไทยก็เบิดเนาะลืม
ซาวๆให้เข้ากัน พริกไทยไม่มี
ทับไข่อยู่นี่เลยบ่
เออก็ได้คือกันสูตรเจ้าหั้นแหละเฮ้ยเอ้ย
เนาะไม่ใช่ว่า
หมูนี่บ่ได้เบิด2โลเด้อพี่น้องเพราะว่าสไลด์น่ะบ่มาเนาะสไลด์หมูเราน่ะ ถ้าคุณครูไล่ส่วนเพิ่นอยู่เพิ่นบ่มา
เพิ่นติดธุระค่ะ
อืม ก็เลยสิกินกัน
ไม่มีใครอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่ได้มาบ่มีคนเฝ้าเรือน
เออ ก็เลยสิกิน3คนแล้วก็สิถ้า เหลือก็สิเอาไปให้ป้า อยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งเนาะค่ะ สองอย่างแค่นี้เองเหรอเธอ
อืม บ่ยากเดะ
เอามาไข่ได้ซั่นน่ะ
เออสิใส่ไข่อยู่แต่ว่าเครื่องปรุงอะใส่ส่ำนี้
ใส่เกลือบ่ใส่บ่
อืม
<laughs>
เข้ม
แจ่วนี่ก็เค็มแล้ว
บ่
ไข่ยังส่ำนี้เอ้าบ่มีไข่อันทับเลยค่ะ มีแต่ไข่อันนี้ใส่นี่ก็พอเนาะ
อืม ไข่2ฟอง ลงไปจ้ะ ให้หมูนุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ งามดำ มันอยู่ในไข่เนาะ
เอออยู่ที่ใครกันนะคนโดดดิ นี่ค่ะแค่นี้เองค่ะทุกคนสูตรไม่ยากเลยจ้ะ มันน่าจะอร่อยอยู่ที่น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะหรือเปล่าเนาะ
อืม ให้พ่อให้เป็นชิ้นมีรสชาติอุ๊ย
อืม
พี่น้องไผซอยซี้นนี่ เป็นของไผนะ
<laughs>
รับผิดชอบเด้อนี่นะ
เจริงอะไม่ต้องจะเจียบเว้ย
เด้นี่นี่ นี่ของไผนี่นะ มึงหาเฮ็ดเวียกบ่หลอนพี่น้องนี่ยังเป็นตอนโคโลอยู่
โอ้ยอายเด้พี่น้องจักไผเป็นคนซอยเนาะ พี่น้องค่ะรอเตาอย่างเดียวค่ะ
เอาเปิดประตูหัวมา
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวไหนว่าประตูหัว
น้ำจิ้มพร้อมจ้า น้ำจิ้มหมูกระทะสูตรลาวด้วยนี่
อยากกินนม
พี่น้องตอนนี้ก็ติดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เตาก็สิแบบว่าเปื้อนๆแน่เนาะเพราะว่าบ่ได้ใช้งานหลายปีเด้ นี่เด้อพี่น้องนี่เนาะซุปนะคะ ทุกคนที่เราต้มไว้นะคะ โอ้ลิง
เปิดบ่พัดลมนะ
ยังเลย
เออว่าสิไปเอาจ่อไว้ให้เกี่ยวกันนึงตอน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อลงมือแล้วเด้อ
เสีย
กินนำกันเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
ขอขึ้นนะ
ตอนนี้กำลังเสิร์ฟน้ำอยู่ค่ะพี่น้อง
เอาให้สองคนเขาสั่ง
ขอบคุณค่ะ
สองยาวแล้วเขาตีกัน
ขอบคุณค่ะ แคบคุณค่ะ
เอาไปเยี่ยม
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ทุกคนดูสิคะมาเด้อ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  แซ่บๆ <laughs> พี่น้อง ลงมือนะเด้อ <laughs> จะเรียกว่าหมูหยา ตอนไปซื้อก็จะคือว่าหมูหน่อยหน่อยเนาะ
เจ๋อคาย ไม่ลืมเสียรอด
อยู่แล้วเด้อพี่น้องแซ่บอยู่ว่าจะเจีย มาเด้อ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 ทุกคน ก็ขอบคุณ FC ทางฝั่งไทยนะคะ ที่ใจดีที่เมตตาพวกเราค่ะ ที่ให้งบมา 1,000 บาทนะคะ ซื้อเนื้อหมูมาทำหมูกระทะกินแบบนี้ค่ะทุกคนเนาะ ก็อยากจะบอกว่าอร่อยมากนะคะ ส่วนสาวไล่อยู่พี่น้องพอสลิงก็บอกแต่ว่าเราบ่อยู่กินเนาะ พอสลิงก็เมื่อบันหวยสไลก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องสไลเพิ่นว่าบ่มีคนเผาบ้านเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้มา ส่วน ป้าสลิงก็เผาลุงลุงก็ป่วยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้มา แม่ข่อยก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ก็เลยนั่งกินกันนี่แหละ4-5คนเนาะพี่น้องถ้าเหลือเดี๋ยวก็สิทำใส่ถุงมาผากซุมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันทุกคน แซ่บๆนะจ๊ะ พี่น้องอิ่มแล้วค่ะเบิงตอนนี้กำลัง ต้มจุ่มอยู่เนาะสิเมื่อผักป่าท้ากับป่าทองสา นี่ แล้วก็กับผักนะพี่น้อง น้ำจิ้มนะคะ
แต่มัน
อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องเลยเบิ่ง
แต่มัน
สวัสดีงามน้ำเรียบร้อยแล้วจ้าใส่ชุดนอนแล้วจ้า ชุดนอนคืองามใช่ไหม <laughs> เอาที่ชุดนอนงามเนาะ อยากได้อ่ะชุดเท่าไหร่อ่ะเธอ เลี้ยงอะ
รู้จะไรเอ้ย
ชุดเท่าไหร่
แป้งเพิง
งามเนาะ
โอ้ยอายคนแน่
<laughs> ชุดนอนสวยมากเลยเธอ จะนอนนั่นเหรอ
ค่ะ
อิ่มอยู่บอกกินหมูกระทะนะ
อิ่มมาก ຂອບໃຈເດີ FC ຂອບໃຈເດີ ອັນເຂົາຖືກເລກອັນສະໜັບ
บ่ฮู้เขาเจ้าถืกหรือบ่ เขาเจ้าเลี้ยงเฮ้ย
เออ
เขาเจ้าเลี้ยง บ่ฮู้เขาเจ้าถืกหรือบ่ถืกเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เนาะ ขอให้เฮงๆ อีกเนาะลิงเนาะ
เฮงๆ อีก
ว่าน่ากินหยังแหละ กิน
กุ้งค่ะ
กินกุ้ง
ปลา
แกงปลากับปลาหมึก
พี่น้อง สิเมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เมือก่อนเด้อ
นอนอยู่นี่เด็กน้อยสองตัว
เออ
เมือโลดสิจ้าเนาะ
เมือโลด นี่มืดแล้วเด้พี่น้อง 2 ทุ่มกว่าตอนนี้ อิ่มอยู่
อิ่มจ้า FC ที่ได้มาว่า
ตายแล้วพี่น้อง รถคาอยู่หน้าบ้านข่อยเบิ่งแหน่ หนทางบ่เป็นตาเอาเลย มันคนละป่อง มันมีสองท่อบ่
เออ มันอยู่ต่างหากนะ น้ำเจาะเด้ น้ำเจาะตามร่องท่อ
ขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว สภาพหนทาง เขาเจ้าเอาของมาส่ง เขาเจ้ามาโง่รถในหม่องเฮือนข่อย